จะเริ่มแล้วนะ
ไปแล้วครับอ่ะ
ครับ
ครับผม
ครับ
อ่ะ
สามหนุ่มครับกับ vivo วี ยี่สิบห้า Series ครับ วันนี้เป็นยังไงบ้างครับเอาเริ่มที่ใครก่อนก็ได้ครับ
อ่ะน็อตก่อนเลยค่ะ
น็อตก่อนก็ได้ครับ
วันนี้ตื่นเต้นมากนะครับแล้วก็เป็นเป็นเหมือนงานแรกที่เราออกกันมา
ครับ
สาม คนด้วย ก็ยินดีที่ได้เจอทุกคนนะครับ
ครับ
อาร์ตอ่ะ
นะครับ
ก็รู้สึกว่าตอนนี้คาดหวังกับการเปิดตัวตัวนี้ออกมานะครับผมเพราะว่าพวกเรื่องสเปคพวกอะไรพวกนี้ก็เตรียมตัวรอดูอยู่ครับผม
อืม
ผมก็รู้สึกตื่นเต้นมากครับ แอร์ข้างในหนาวมาก แล้วก็งานอลังการสุดๆตื่นเต้น
ครับผม
ครับ
มากครับจริงๆกล้องเยอะด้วย
เออ ครับอืม
อ่ะจ๊อบจ๊อบแจ๊บ
ครับ
ห้าจี นี่ ห้าจี เลยเป็นไงบ้างของเรา
น่าจะแรงทะลุอยู่ครับ
เออ
ครับ
อ่ะแล้ววันนี้เรามาร่วมงานนี่คือทำอะไรบ้างเอ่ย
วันนี้เรามาร่วมงานเรามามาชมตัวผลิตภัณฑ์ที่เปิดใหม่ เปิดตัวใหม่เป็น vivo ยี่สิบห้า วี ยี่สิบห้า ห้าจี ครับ ครับ ได้ดูว่าแบบผลิตภัณฑ์ใหม่ของทาง vivo เป็นยังไงบ้างครับ
ได้ลงได้ลองกันหรือยังแล้วเห็นผลประสิทธิภาพเป็นยังไงบ้างครับกับ vivo ห้า จี
ตอนนี้ได้ลองมีใครได้ลองแล้วหรือยัง
อ่าได้ลองครับ
อย่าง
เมื่อกี้มีเห็นด้านในครับ แต่ว่ายังไม่ได้ลองเล่นแต่เดี๋ยวว่าจะเข้าไปลองครับ
อ่า
ครับ
อืมปกติ feature ของมือถือยังไงเรามีชอบอะไรเป็นพิเศษไหมโหมดถ่ายรูปหรือฟังเพลงหรืออะไรอย่างนี้ไหมครับอืม
อืม
ปกติพวกเราก็น่าจะชอบถ่ายรูป
ปกติ ถ่ายรูป
ชอบถ่าย
ถ่าย
ใช่
รูป
รูปน่าจะเป็นถ่ายรูปกันครับ
ครับผม
ใช่ครับ ใช่
ชอบถ่ายรูปใครคะ
ชอบถ่ายรูปถ่ายให้พวกเราด้วยกันเอง
เอ่อ
ถ่าย
ถ่ายถ่ายกันเอง
เนี่ยครับ
เพื่อนๆ
ด้วย
ถ่ายด้วย
ชอบถ่ายเพื่อน
แล้วก็
กันเอง
มีถ่ายวิวบ้างอะไรบ้างครับผม
ครับ ใช่
อ่ะให้ฝากหน่อยครับสำหรับ
ครับ
vivo วี ยี่สิบห้า Series ห้า จี ครับ
รอดฝากพี่
อ่ะ
ๆอะไรนะ ให้ฝาก
ฝาก vivo ยี่สิบห้า
ให้ฝากครับ
วียี่สิบห้า
อ๋อ
ห้าจี
ก็ขอฝากรุ่นนี้ไว้ด้วยนะครับ ก็กำลังจะกำลังจะเปิดตัวด้านในแล้ว แล้วก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ
ครับ
อ่าครับ
ขอบคุณครับ
พูดถึงงานของเราหน่อย
อ่ะ อ่ะอัปเดตผลงานของเราหน่อยครับตอน
อืม
ครับ
นี้มีอะไรอยู่บ้างครับ
ก็เร็วๆนี้นะครับผมก็อย่างที่ทุกคนทราบกันว่าพวกเราเนี่ยกำลังจะไป World Tour ใช่ไหมครับก็อยากให้ทุกคนเนี่ยติดตามเอาไว้ดีๆนะครับผมว่าสถานที่ที่เราจะต้องไปเนี่ยเป็นที่ไหนบ้างนะครับผมเตรียมตัวรอการประกาศจากทาง Be On Cloud ได้เลยครับ
ครับผม
อ่างั้นแบบว่าพูดถึงที่ผ่านมาหน่อยละกันเราเพิ่งเจอกันเนอะเออที่กรุงเทพที่
ครับ
Impact อ่าเป็นยังไงกันบ้างคะแต่ละคน
อืม
ที่ Impact คืออลังการมากครับ พวกเราทุ่มเทเต็มที่กับงานนี้มาก แล้วก็คือพวกเราเต็มที่กันจริงๆ เต็มที่กันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยเพื่อให้งานโชว์ที่ Impact เนี่ยมันออกมาดี แล้วก็อยากให้ทุกคนที่ได้เข้ามาดูเนี่ยได้ความสุขแล้วก็ได้รับความสนุกกลับไปครับ พวกเราเต็มที่มาก
เป็นไงบ้างคะโชว์โชว์ของแต่ละโชว์นี่คือได้ดังใจไหมแฟนๆแบบกรี๊ดกร๊าดกันมาก
อ่ะ
ก็ก็มัน โชว์ที่มันออกมาทั้งหมดอะครับผมก็ พอเราตอนซ้อมเนี่ย พวกเราก็เหนื่อยแล้วก็กดดันกันมากใช่ไหมครับ แต่ว่าพอเราได้โชว์บน Impact ในวันนั้นเนี่ยบอกเลยว่าพวกเรามีความสุขมากที่แบบแฟนๆ ทุกคนชอบทุกโชว์ของเราเลย ไม่ Sexy Bodyguard
<laughs>
cover ของอาร์ตหรือแรปอะไรอย่างเงี้ยครับผมทุกคนก็แบบพูดถึงกันเยอะ
ครับ
ก็ภูมิใจในตัวเองมากครับผม แล้วก็อยากขอบคุณแฟนคลับมากๆครับ
ต้องบอกว่าแฟนคลับคือเป็นกำลังใจให้พวกเราจริงๆนะ
ใช่
ใช่ใช่ใช่
คือตรงนั้นคือแบบ ทุกคนคือเป็นพลังส่งมาที่ดีมากๆเลยครับขอบคุณมาก
เป็นพลังใช่ ครับ
แล้วอย่างของน็อตนี่คือได้โชว์เปียโนใช่ไหมคะอ่าเป็นยังไงบ้างวันนั้น
ๆใช่ครับ ก็แบบว่าจริงๆเราไม่ค่อยมั่นใจเรื่องการร้องเพลง แต่ว่าหลังจากที่ได้ฝึกแล้วก็ได้โชว์
ก็เลยจะออกอัลบั้มเลย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เดี๋ยวหลุด
<laughs>
ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้จริงๆครับ
ครับ
ทางของจ๊อบล่ะคะ
ครับของจ๊อบก็รู้สึกว่าเอ่อเป็นโชว์ที่พอรู้แล้วมันมีความท้าทายในตัวเองอยู่เพราะว่าหนึ่งคือเป็นเซเลอร์มูนเราไม่เคยต้องมาโชว์อะไรที่มันมีความท้าทายขนาดนี้มาก่อนซึ่งพอเราได้โชว์แล้วเนี่ยได้ลองทำอะไรที่แบบ เป็นสิ่งที่แปลกใหม่ดีรู้สึกว่าโอเคแล้วก็ผลตอบรับจากแฟนแฟนคลับก็โอเคก็เลยรู้สึกโอเคครับแล้วก็โชว์รวมๆที่เรามีกันเนี่ยเราใช้เวลาซ้อมกัน ประมาณเกือบสองเดือนเนาะแต่เราคือซ้อมกันทั้งวันครับซ้อม
ใช่
ทุกวัน
วันละเจ็ดชั่วโมงแปดชั่วโมงคือวันหนึ่งเราไม่ได้ซ้อมแค่โชว์เดียววันหนึ่งเราซ้อมโชว์ตอนเช้าตอนเที่ยงตอนบ่ายเราก็ข้ามไปคิวไปอีกโชว์หนึ่งคือ
ซ้อมทุกวัน
ทุกวันเกือบทุกวันของเราอะงานของเราจะเป็นประมาณนี้ตลอดซึ่ง จริงๆครับเราเต็มที่กับโชว์พวกนี้มากครับ
แล้วอย่างในช่วงที่เก็บตัวเนาะที่โดน
ครับ
ครับ
ห้ามเล่นโซเชียลเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างเอ่ย
ก็
อึดอัดแค่ไหน
<laughs> จริง
นานนะนานอยู่นะ
นาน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 
ไม่ ตอนแรกอะคิดว่าอาจจะอึดอัดว่าแบบเออไม่ได้เล่นโซเชียลเลยเพราะเราเป็นคนติดโซเชียลมากแต่ว่าพอเราได้อยู่กับแบบทุกคนอย่างนี้ได้ทำงานไปพร้อมกันแล้วแบบใช้ชีวิตด้วยกันอย่างเงี้ยมันมันก็บางมันก็ลืมลืมว่าแบบเออเล่นโซเชียลพอดีกลับมาจาก
ลืม
World Tour ปุ๊บบางทีแบบอ้าวลืมลง
ลืม
เอ้ยว่าจะลงรูปอ่ะลืมอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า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 ใช่ใช่ใช่
คือเวลาที่เราไม่ได้เล่นแล้วเราได้ใช้เวลาด้วยกัน เราเล่นเกม เราไปฟิตเนส เรานอนคุยกัน เราเล่นนู่นเล่นนี่แล้วมันก็ทำให้เราสนิทกันมากขึ้น
ใช่
เหมือนของผมอะผมกลับมาหลังจากที่โชว์เสร็จที่ Impact ก็แบบไม่ค่อยได้แตะโทรศัพท์เลยนะเพราะรู้สึกว่าเราไม่ได้แตะมาเป็นประมาณอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์กว่าเลยแล้วก็พอกลับมารู้สึกแตะก็เลยรู้สึกว่าเออบางทีเราไม่ต้องอยู่กับมันตลอดก็ได้ก็ดีเหมือนกันครับ
ใช่
อ่างั้นพูดถึงที่จะไป World Tour นิดนึงนะคะเห็นมีแบบว่าอะไรนะ
ครับ
Send Off อันนี้ก็คือเป็นอะไรยังไงบ้างเอ่ย
ใช่ครับ
อ่า Send Off นะครับผมเป็นกิจกรรมที่อยากให้ทุกคนเนี่ยมา
ส่งพวกเรา
ส่งพวกเราเพื่อให้พวกเราเนี่ยไป
ส่งพวกเรา
World Tour ต่อนะครับผมที่
ใช่ครับ
ยังสถานที่ต่างๆนะครับผมก็เป็นงานฟรีนะครับผมแล้วก็มี
จากที่ไหน
อ่างานฟรีที่พารากอนฮอลล์ครับผม
พารากอนฮอลล์ครับ
วันที่
วันที่สิบเอ็ดกันยาครับ
วันที่สิบเอ็ดกันยายน
อ่าอ่า
ก็ให้ทุกคนอย่าลืมนะครับ ถ้ามีโอกาสก็มาส่งพวกเรากันนะครับ
ครับให้กำลังใจพวกเราเยอะๆครับ
งั้นแสดงว่าเอ่อ photobook ก็คือที่เราไปถ่ายรูปกันที่ ทำอะไรที่อะไรหรือเปล่าเอ่ย
เอ่อ
Photobook
อุบไว้ก่อน
มีไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่
อะไร
ไม่รู้เหมือน
ครับผม
ไม่กล้าพูดเลยครับ
กันครับ
ไม่กล้าพูด
อ่ะงั้นเอาอย่างเงี้ยถามเรื่องความพร้อมของการไป
ความเออ
World Tour ดีกว่าซ้อมกันถึงไหนแล้วคะ
World Tour เตรียมตัวอะไรยังไงถึงไหนแล้วครับ
ก็พวกเราก็เตรียมตัวกันเรื่อยๆครับผมก็
ต้องฟิตร่างกาย
ตรงนี้
ใช่
อะไรกันครับ
ใช่ครับเราต้อง
ครับผม
ช่วงนี้ก็ออกกำลังกายเยอะ
เหมือนเรา ต้องคอยฟิตร่างกายไว้ตลอด
เต็มตัว
แล้วก็ตอนนี้กำลังมีแผนที่จะกำลังเตรียมแผนว่าโชว์แต่ละโชว์เนี่ยจะออกมาเป็นยังไงบ้างครับ
ครับผมใช่
spoil อะไรได้บ้างไหมเอ่ย
เอ่อ
นิดนึง
spoil ได้ว่าเต็มอิ่มเหมือนกับที่ไทยครับผม
ครับ
คาดหวังอะไรไหมแฟนคลับแต่ละประเทศที่เราจะไปบางประเทศก็แบบเออเป็นอย่างนึงบางประเทศเขาก็อาจจะเป็นแบบวัฒนธรรมเขามันแตกต่างกัน
อืม
ส่วนส่วนตัวของผมเนี่ยคาดหวังให้คนที่ได้มาดูโชว์ของพวกเราเขาได้รับความสุขกับความสนุกกลับไปก็พอครับ
อะไรอย่างเงี้ย
แค่นั้นผม happy แล้วครับ
เอ่อคาดหวังคาดหวังให้บัตรขายหมดครับ
<laughs> ครับครับ
คือเราไม่อยากเป็นฝ่ายรับฝ่ายเดียว เราอยากจะเป็นฝ่ายที่ส่งมอบความสุขให้กับทุกๆคนด้วย
ใช่ใช่
ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับโชว์ของพวกเรานะครับ
ครับ
อืมอ่ะพี่ขออนุญาตถามประเด็นที่ที่อาโปโพสต์นะครับเราเห็นไหมเอ่ยเอออันนี้เราแบบได้คุยกันไหมหรือว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไรยังไงบ้างครับแบบพอจะชี้แจงได้ครับ
ที่อาโปโพสต์เรื่อง
เออว่าไม่อยากให้แบบ
บี โอ ซี เหรอครับ
ใช่บี โอ ซี ใช่ครับไม่อยากให้เด็กหลงระเริงในความดังเลย
อ๋อจริงๆมันมันก็พวกเราก็เป็นเป็นครอบครัวของพวกเราอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ครับ
จริงๆพวกเราสนิทกันมากครับพวกเราสนิทกันมาก
ครับ
เราใช้เวลาอยู่ด้วยกันทั้งวันทั้งคืน กินนอนเล่นด้วยกันมาเยอะจริงๆ
ใช่ครับ
แล้วก็ถือว่าค่ายนี้ก็พี่ปอนเป็นคนที่ รักพวกเรามากจริง ๆ
ใช่
ครับ
คือมีหลาย
ครับผม
ๆ ครั้งที่แบบเราทำอะไรผิด พี่ปอนเตือนทันที หลาย ๆครั้งที่เราเริ่มออกนอกลู่พี่ปอนเรียกคุยทันที
ครับ ครับ
คือเราบางทีเราแบบยิ่งเราเริ่มมีชื่อเสียง เราอาจจะเริ่มมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปโดยที่เราไม่รู้ตัวแต่ว่าเราขอบคุณที่พี่ปอนคอยเตือนเราเสมอ
ใช่ใช่ใช่
ทำให้เราไม่ลืมตัวนะครับ
ครับ
หลายคนสงสัยว่าทำไมที่อาโปอยู่ดีถึงโพสต์ขึ้นมาอะไรเป็นแบบนี้ครับ
อืม เอาจริงๆกันว่า ก็เอาว่าเป็นอย่างที่พี่โปโพสต์แหละพอเหมือนพี่โปได้กลับไปเปิดกล้องที่เขาถ่ายให้เราในวันที่เราไป พังงาใช่ไหมครับก็ เขาก็คงรู้สึกอะไรบางอย่างรู้สึกคิดถึงตอนช่วงสมัยย้อนกลับไปว่าเราอ่ะจุดเริ่มต้นมันเป็นยังไงอะไรอย่างนี้เขาก็คงเห็นพัฒนาการของพี่ๆน้องๆทุกคนแล้วเขาก็คงแบบภูมิใจในตัวพวกเราครับ
อืม ครับ
เราได้มีการคุยอะไรกับพี่เขาหรือกับทางผู้ยงผู้ใหญ่หรืออะไรกับเรื่องที่เกิดขึ้นในภายในอะไรอย่างนี้ไหมครับหรือมีการบอกกล่าวตักเตือนอะไรกันเพิ่มเติมไหมครับ
อืม
ก็มีการมีการปรึกษากันอยู่ครับแต่ว่ามันเป็นแบบเขาเรียกว่าคือจริงๆความสัมพันธ์ของพวกเรามันมันมันแน่นมากอยู่แล้วครับมีเราอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันมา
เรา
เป็นปีแล้วนะปีสองปีคือทำอะไรก็ทำด้วยกันตลอดกินข้าวทำอะไรเล่นกิจกรรมทำอะไรด้วยกันตลอดผมว่าแบบ
สองปีสองปีแล้ว
เขาเรียกว่าอะไรความสัมพันธ์ของเรามันแน่นแฟ้นมากครับ
ใช่ครับ
เป็นเหมือนครอบครัว
ใช่ครับมันเป็นเหมือนครอบครัว
ใช่
เรื่องที่เกิดขึ้นก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรก็ยังรักกันเหมือน
ไม่ไม่เป็น
รักกันครับรัก
เดิมเนาะ
ปัญหา
รักครับ
รักกันเหมือนเดิมครับ
ใช่ครับ
อ่ะฝากเลยครับฝากผลงานหน่อยครับงาน กินฟ้าบัวทัวร์ครับ
ก็ขอฝากงาน Send Off วันที่ สิบเอ็ด นี้นะครับ มาเจอกันเยอะๆ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเราในงาน World Tour ด้วยนะครับ
ครับผม
แล้วก็ฝากนะครับผมติดตามข่าวสารของพวกเรา ทั้ง สิบหกคนได้ทั้งที่
Be On Cloud
Be On Cloud นะครับ
ครับผม เจอกันนะครับ <laughs> ฝากไปหมดแล้วดิ
ปิดปิดนะ
อ๋อ
ฝากไปหมดแล้วดิ
โอเคโอเค
โอเค
โอเคขอบคุณสามหนุ่มคร
ครับ ครับ
ขอบคุ
ั
ขอบคุณ
ณนะคร
บขอบคุณ
ครับ ขอบคุณครับ
ับ
ครับ